สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮัก บักหลาน้อยคือเก่าครับผม <coughs> แก่งเริงจานประหารใจ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าภูผา ญ้องเด้อครับ <coughs> บักหลาน้อยเราร้องเพลงนี้ออกมา ก็บ่ธรรมดา ระบบแสงสีเสียงฉาก แดนเซอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพง รู้อยู่แล้วว่าระดับประเทศพี่น้อง แฮ่งบักหลาน้อยได้ร้องเพลงนี้เดี่ยวๆสดๆ โอ้โห สีแดงสีส้มกระจาย ไฟแสงสีกระจายพี่น้อง มีความสุขเห็นแล้ว สุดยอดแฮงเห็นแล้วสุดยอดแฮง นะครับ อาจจะเป็นบางช่วงหรือว่าอาจจะเป็นมื้อใดที่ผ่านมาก็ช่างนะครับ สำหรับเพลงนี้น้องเฮ็ดออกมาได้ดี ภูผาก็เลยมา เว้า มาติมาชมกันนะครับ สิ่งไหนดีเราก็ว่าดี สิ่งไหนบ่ดีเราก็ว่าบ่ดีนะครับ แต่สิ่งไหนที่น้องเฮ็ดออกมาแล้ว มันโอเคเราก็เป็นปลื้ม นี่มันเป็นปลื้มอีหลีเดะบ่แม่นว่าเว้าเล่นเดะ นะครับภูผาบ่ได้เว้าเล่นเลยนะครับตั้งแต่เฮ็ดงานเฮ็ดคลิปน้องมาเราต้องเบิ่งเราต้องเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าน้องโอเคบ่ ภาพที่เป็นแบบภาพลบๆภูผาสิบ่เอาลง ไอพี่น้อง ต้องขอโทษด้วยครับ ไอแห้ง <coughs> หายจากอันหนึ่งก็ยังบ่หายดีดอกว่าแต่ว่า มัน เอิ้นอิหยังอะ เสมหะมันติดอยู่ในลึกๆนะติดอยู่ในร่องลึกๆเวลาไอแล้วมันขึ้นสมองมันปวด ตรงไอ้ ตรงนี้เอิ้นอิหยังนะท้ายทอยขึ้นมา นั่นแหละ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เราเล่าเรื่องมานะต่อนะครับเนาะ <coughs> เว้าเรื่องบักหลาน้อย เว้าแล้วมีความสุขนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างน้องก็ต้องก้าวเดินไปอีกไกลแสนไกลอีกนานแสนนาน นะครับแค่สิบแปดปีก็ยังบ่จบต้องไปเรื่อยๆ <coughs> เก็บหอมรอมริบทุกอย่างเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> เพื่ออนาคตข้างหน้าของน้อง บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ช่าง เราก็ต้องสู้ไปตลอด สักมื้อหนึ่งภูผาหายดีแล้ว ภูผาสิไปพ้อน้อง สิไปอัปเกรด ไปอัปเดต ไปถ่ายรูป ไปคุยกับน้อง ซื้อของไปฝากไปต้อนกันนะครับเนาะ มันบ่แม่นปัญหาเลยสำหรับ อ่า เรื่องการเดินทาง แต่ว่าตอนนี้ยังมีอุปสรรคหลายอย่าง ก็ต้องรอจังหวะก่อนนะครับเนาะ <coughs> จั่งใดก็ฟังเพลงบักหล้าต่อไป จั่งใดก็เฮ็ดคลิปบักหล้าต่อไปนะครับ ฝากพ่อๆแม่ๆ ฝากกดติดตามทั้งมานะทั้งมานพ สองพ่อลูกนี่แหละครับ <coughs> จั่งใดก็ช่าง บ่ทิ้งบ่ปากัน คอมเมนต์กันช่วยกัน ให้ได้มี อ่า กำลังใจสร้างสรรค์ผลงานต่อไป ถ้าผิดพลาดประการใดภูผาก็ต้องขออภัยนะครับเนาะ ต้องขออภัย อืม ถ้ามันบ่ดี ถ้าว่าเว้าผิดเว้าหยังไปก็ติเตือนกันมาได้ครับ บ่มีปัญหาสำหรับภูผาสบายใจได้ <coughs> ครับผม ไปฟังกันเลยครับ แก่งเริงจันทน์ประหารใจพี่น้อง สุดยอดแฮง จั่งใดก็ช่างพี่น้องที่ผ่านมาเราก็ติดตามมานะเพชรบ้านแพงตลอดเวลานะครับเนาะ เว้านัวหัวม่วนเว้าสนเสเฮฮา มีทุกข์มีสุขมาตลอดเวลา มีน้ำตาให้เห็นกันตลอดเวลา มีความสุขก็เป็นน้ำตาคือกัน ยังไงก็ช่างก็ยังรักมานะชัยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้อง บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ช่าง เราก็ยังสู้ ต่อไป ในแบบฉบับของภูผา ขอโทษครับ มันสิไอ <coughs> โอ้ยเนาะ บ่หายต้องซื้อยา นี่แหละครับ <coughs> สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้บักหล่าอาจสิต้องมานั่งรถ ส่วนตัวของเพิ่นต่อไปนะครับเนาะ เห็นอาแคทบ่อยฟังอยู่อาแคทเว้าว่า สิ้นเดือนก็ ทำงานตามปกติครับ รอเบิ่งว่าน้องสิไปจั่งใดสิมาจั่งใด เราก็ติดตามให้กำลังใจกันตลอดเวลา บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้อง บ่ว่าสิเกิดปัญหาใดๆขึ้น มานะหายไปไสเราก็เป็นห่วงเป็นใยพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงเป็นใย <coughs> หายไปมื้อเดียวเพิ่นก็สงสัยแล้ว <laughs> นั่งกินข้าวอยู่กับแม่ๆนะ <laughs> นั่งกินข้าวอยู่กับพ่อแม่ๆแม่ฮักเพิ่นนะครับเนาะ สุดยอด มีความสุขเราก็ดีใจนำนะครับเนาะ นี่แหละครับ <coughs> จั่งใดก็ฝากติดตามภูผากดไลค์กด Subscribe ให้ภูผาได้มีกำลังใจต่อไปนะครับเนาะ บ่ทิ้งบ่ปะกัน ช่วยกันดันดันดัน สู่ฝันที่เป็นจริง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับผมสวัสดีครับ